โอเคครับผม สวัสดีครับมา JustKylez นะครับ มาวันนี้ก็มาเล่นโกดกัน ผมอ้าวเชี่ยทำไมเลือด110อ้าวผมใส่เลือดเกินเหรอแป๊บนึงนะครับ ผมโนเลือดแต่ว่าผมใส่เลือดมาเกิน โอเคครับมาใหม่ เลือดน่าจะไม่เกินละ เลือดเราไม่เกิน110นะครับ ไม่โน 8.5 ด้วยนะ มาดูกันว่าจะเล่นได้ไหมครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอ้ เกิดเร็วมากเลยครับ แล้วเสียงอย่างเงียบ
ทีมกู้ระเบิด
โอ้ แล้ววางอย่างเร็ว ระวังกันแล้วกันครับ ว่าจะกู้เลยนะ
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
น่าจะไม่ทันละ
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
เมื่อกี้ทางขอแวบ ยิงไม่โดนแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ช่างมัน คนมันน้อยมากเลยทุกคน มันจะมีคนเข้ามาไหมนะ
วางระเบิดC4สำเร็จรีบมาป้องกัน
หวังว่าจะมีคนเข้ามานะ พอดีว่า ไม่มีคนเลย มันไม่มีคนเลย ทุกคน คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย โอเค เรียบร้อย เอาไปหนึ่งครับ วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ วันพฤหัสที่5นะครับผม จะ คิดว่าจะมีคนเยอะสิ คนไม่เยอะเฉยเลยฮะ
วางมือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
สวย ตายเป็นหนึ่งครับ ก็จะเงียบเหงาเกินถ้าจะไม่มีคนเล่นนะ <laughs> เราโนค่อนข้างน้อยเนี่ย จริงๆแล้ว น้อยจัดน้อยจริง น่าจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปวางทาง B ดีกว่าครับ เฮ้ย แล้วทำไมเหมือนเขาจะวิ่งมาอ๋อนึกว่าจะวิ่งกลับมาแล้วตกใจหมด ไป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 
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
อยู่ที่สูงไว้ อาจจะไม่โดนก็ได้แต่ถ้าเขาปานิ้วมาก็ตายเหมือนกันไม่ได้โดนนิ้วนะครับ โดนนั่นแหละถ้าใส่แหวนที่มันโชว์ damage ก็จะโดนเนี่ย เห็นเราปะวะ เห็นไม่เห็นครับ เฮ้ย เห็นได้ไงโอ้โห นิดเดียวเท่านั้น เขี่ยโกดแม่งไม่มีคนแล้ว เงียบไว้ก่อนครับเขาอาจจะเข้า B ก็ได้ ตกใจหมด อยู่ดีมาห้าข้างหู <laughs> ที่คนมันน้อยไปอะผมว่า เฮ้ยอันนี้เป็นมีดของไอ้ปืนแพงๆ 45,000นะครับ เห็นปะ Demon
ป้องกันให้ถึงที่สุด
Demon Sense Crescent เเขาฟังเสียงค่อนข้างเฉียบนะครับ เนาะ มีดหมูวะน่ะใช่ปะ มันจะเป็นมีดหมูเลย เห็นกูปะเนี่ย เห็นกูปะเนี่ย10 วิน่าจะไม่ทันครับ ฟันไม่โดดเว้ย เดี๋ยวจะเชื่อ <laughs> อู้แต่เกือบตายนะครับ นี่แล้วพอมีดเราก็ไม่ค่อย ถนัดด้วย โอเค อุ้ยโห AGB โอ้ย ก็ว่าทำไมเร็วๆ เราไม่ได้ถือมีดนี้มาครับ มีดเกรียน ไม่เป็นไรเล่นแบบปกติแหละ คิดว่าน่าจะได้อยู่
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะ โดนทะลุยิงตายไหมเนี่ย รอดูครับรอดู เชื่อมันไม่มีคนเลยทุกคน นี่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นโกดแบบ1-1เลยนะครับเนี่ย
ระวังด้วยมันมีการ
ตกใจนึกว่าจะหันมาพอดี <laughs> พอจะไปวิ่งล่าก็ไม่ได้ทีนี้ นี่แต่มันไม่มีคนเลยวะ เพราะมันเป็นด่านที่คนเขาไม่เล่นหรอหรือไง โอ้โหมันเร็วครับยิงลากตามไม่ทัน เสียดายเสียดาย ปืนสเปรย์ในที่ผมบอกว่าการสเปรย์มันยากนะแต่ถ้าเล่นเป็นแบบ แท็กเป้าน่าจะโอเคแต่บังเอิญผมติดสเปรย์ไง ติดสเปรย์แบบแฟนทอมอะไรเงี้ยนะครับ
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย กลัวจะโดนจริงๆเลยผมเนี่ย วิ่งมาทางนี้ซะหน่อยมา <laughs> หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน แอบคานๆเหมือนจะเนียนอยู่นะครับแต่ก็เขาอาจจะเห็นก็ได้ก็เลยระวังไว้ก่อนดีกว่า แม่งจะมาทางไหนวะเนี่ย โดนแฟดตัวเอง จะเชื่อ โอ้ยยิงไม่ทันเลยครับ ไม่แบบไวจ้า
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
โอ้อย่างไวอะ option หมดแล้วดิ เขาอยู่แถวนี้นะครับ โอ้โหดีนะเขาวิ่งไล่เลยครับ ถ้าเขาไม่วิ่งไล่อาจจะไม่ทันอะไรเงี้ย
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
โอ้แม่ง1-1จริงว่ะโกด1-1เหรอ จะเชื่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ไม่ได้อยากเล่นแบบนี้เลย พอมัน1-1มันก็ รูปแบบเกมมันไม่หลากหลายครับ ผมไม่ใช่คนที่ create การเล่นขนาดนั้นด้วย ทำให้มันอาจจะซ้ำๆจำเจ เวเฮเวเฮวูฮูอะไรแบบนั้นอะไรอ่ะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
โอ้โห เขาขว้างระเบิดไปแล้ว ระเบิดไฟเขาขว้างไปแล้ว ยังไงดี เราก็ไม่ใช่สายที่จะแบบวิ่งใส่เพื่อล่าเลยเพราะว่า skill มีดเราก็ไม่ดีอย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปเนาะ เขาน่าจะยินแหละว่าเราอยู่ประมาณนี้ แต่ก็ไม่รู้เขาจะแบบ เห็นไหม
ระวังด้วยมันมีการซุ่มโจมตีใกล้ๆระเบิด
เห็นไหมฟันไม่โดนเห็นไหม นี่เรากล่าวว่าฟันโดนแต่มันก็ฟันไม่โดนหรอทุกคน ในคลิปนี้ใช้หูฟัง คาวเอบัตนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบ
ระเบิดเร็วเข้า คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
ทันไหม ไม่ทันครับแม่งอย่างไว ถ้ามันเป็นมีดธรรมดามันน่าจะทันอยู่นะครับแต่ไม่ทัน เลือดน้อยเนี่ยครับหมายถึงว่าพอเล่นไปเลือดน้อย AGB มันก็ฟันทีเดียวตายเลย
ป้องกันให้ถึงที่สุด
จะมาจากทางไหนวะ เดาไม่ออกแล้ว เพราะเขาเนื่องจากเขามีวิ่งนะเขาจะมาทางมาแล้ว เขาจะมาทางไหนก็ได้ เราดูทางนี้กันครับ เสียงอยู่นู่นอยู่นะ เขาคงไม่กล้าเข้ามาแหละ
มีคนกำลังกู้ระเบิดรีบจัดการเหยียบนี้
เราปล่อยเสียงเราปล่อยเสียงสวย เพราะถ้าเมื่อกี้เขาโปรโนเฟกนี้ก็น่าจะไม่ทันนะผมว่า
รีบกู้ระเบิดเลย
อุ้ยเกือบตายเมื่อกี้ ดีนะเอาคนมาครับแต่ว่าคนมาฝั่งผมทีนี้
หน่วยกู้ระเบิด
ดีนะมันไม่ตายพอดี ระเบิดทำให้เขาเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับ โอเคไปเพื่อนลุยโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่มีของเลย เพื่อนกูตายแน่ เพื่อนกูตายแน่ เห็นไหมเห็นเอฟเฟกต์ไหมเห็นเอฟเฟกต์ไหม เราไม่โดนนะไฟอ่ะ เพื่อนกูรอดไปน่ะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
โอเคเรามาเล่นทางนี้แล้วกัน เห็นไหมนะ จะเห็นไหมนะ ไป โอเคนึกว่าเขาจะเห็นนะครับ ดีที่เขาไม่เห็น คลิปแบบนี้มันจะมีคนดูเปล่าเนี่ย <laughs> คลิปแบบนี้มันจะมีคนดูไหม แต่เพื่อนเราโดนสวบได้ง่ายเลย AGB เนี่ย
ระเบิดถูกแจ้งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
อ้าว <laughs> กะไว้ครับว่าน่าจะเหยียบ ซึ่งก็โอเคเหยียบตามที่กะไว้พอดีก็ดีแล้วครับ ที่ยังแบบว่า เล่นได้ตามที่คิดอยู่ อาจจะไม่ได้ยิงแพรวๆ ปาระเบิดมา เสีย option มา
ระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
เรียบร้อยแตก โอเคเราใช้จังหวะนี้แหละ เรียบร้อยครับผม โอเคมันไม่มีคนมาเล่นจริงหรอวะเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็เป็นเผื่อลงแล้วกันครับก็ถ้าชอบคลิปเล่นโกแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ไปแหละบายบาย